สวัสดีครับ พี่โอครับ จากศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อต่างประเทศ Learning Curve วันนี้พี่โอก็จะมาแชร์ในหัวข้อ เรื่องพักโฮมสเตย์หรือหอพักแบบไหนดีกว่ากันนะครับ ในการที่น้องๆจะไปเรียนต่อในระดับมัธยมศึกษาในประเทศนิวซีแลนด์นะครับน้องๆก็ควรจะทราบก่อนนะครับว่าเอ๊ะเราเลือกโรงเรียนได้แล้วเนาะโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนชื่อแบบไหนเป็นโรงเรียนอะไรเนี่ยเราก็ต้องมารู้ว่าที่พักที่เราจะไปพักล่ะเป็นประมาณไหนเราควรจะเลือกที่พักแบบไหนนะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับที่พักในประเทศนิวซีแลนด์โดยเฉพาะสำหรับนักเรียนมัธยมนะครับจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทเนาะประเภทแรกก็คือพักแบบโฮมสเตย์การพักแบบโฮมสเตย์ก็คือการพักอยู่ร่วมกับครอบครัวชาวนิวซีแลนด์นะครับแบบที่ 2 หรือประเภทที่2นะครับก็คือการพักแบบหอพักหรือว่า boarding นะครับหรือว่าเป็น student hostel นะครับผม เรามาดูกันเลยเนาะว่าข้อดีของการพักแบบโฮมสเตย์เนี่ยมีอะไรบ้าง พี่โอทำมาทั้งหมดอยู่ 7 ข้อดีด้วยกันในการพักแบบโฮมสเตย์เรามาเริ่มดูในข้อแรกกันเลยเนาะ ข้อแรกเลยเนี่ยพี่โอคิดว่าน้องๆก็เคยได้ยินผ่านหูและเป็นคำที่ได้ยินบ่อยครั้งในเรื่องของเป็นการเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆก็เช่นเดียวกันนะครับข้อดีข้อแรก ในการพักแบบโฮมสเตย์ก็คือเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆที่แตกต่างกับวัฒนธรรมของบ้านเราเองหรือวัฒนธรรมไทยนะครับ อาทิเช่นพี่โออาจจะยกตัวอย่างในเรื่องของ วัฒนธรรมในช่วงของคริสต์มาสแบบนี้นะครับThanksgiving เป็นยังไง ที่บ้านมีในช่วงของคริสต์มาสอีฟอาจจะทานไก่งวงกันอะไรแบบนี้นะครับเราอาจจะเคยเห็นในหนังฮอลลีวูดอะไรเงี้ยในช่วงคริสต์มาสเขามีการให้ของขวัญกันอะไรเงี้ยมีการทำต้นคริสต์มาสแล้วก็ต้นคริสต์มาสที่นิวซีแลนด์นะครับน้องๆจะไม่ได้ใช้ต้นแบบที่เป็นพลาสติกเหมือนบ้านเราหรือประเทศอื่นๆนะเขาใช้ต้นสนนิวซีแลนด์เลยซึ่งนิวซีแลนด์ก็ขึ้นชื่อเรื่องของต้นสนอยู่แล้วเนาะเขาจะใช้แบบต้นสนจริงๆเลยครับมาแต่งต้นคริสต์มาสซึ่งตรงนี้น้องๆก็จะได้แบบร่วม แสดงไอเดียในการตกแต่งต้นคริสต์มาสนี่ก็เป็นวัฒนธรรมอันหนึ่งนะครับ ในการที่น้องๆจะได้เรียนรู้จากวัฒนธรรมใหม่ๆหรือว่าแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ตรงนี้สิ่งไหนที่เป็นวัฒนธรรมดีๆเนี่ยเราก็เอามาปรับปรุงใช้กับตัวเราเองได้นะครับข้อต่อมาก็คือในเรื่องของการฝึกภาษาอังกฤษนะครับน้องๆจะได้ ฝึกภาษาอังกฤษกับสมาชิกภายในครอบครัว อย่างเช่นในมื้ออาหารนะครับ ในบนโต๊ะอาหารอะไรเงี้ยเนาะน้องๆก็จะได้มีการพูดคุย host อาจจะถามว่าวันนี้ you เป็นยังไงบ้าง you มีการบ้านไหมให้ I ช่วยทำไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเกิดการปฏิสัมพันธ์กันนะครับ เพื่ออะไรเพื่อน้องๆเนี่ยจะได้มีโอกาสในการฝึกภาษาอังกฤษบางทีเนี่ยน้องๆอาจจะไปเรียนไปนิวซีแลนด์แล้วมีภาษาอังกฤษแบบ basic แต่ถ้าเกิดน้องๆได้ฝึกพูดคุยกับสมาชิกภายในบ้าน ฝึกกับคุณพ่อคุณแม่ host หรือ น้องๆบางคนอาจจะโชคดี มีลูกของ host นะครับรุ่นราวคราวเดียวกันกับเราอย่างเงี้ยเราก็สามารถคุยกับเขาได้เป็นวัยรุ่นเหมือนกันอะไรเงี้ยคุยภาษาเดียวกันอย่างเงี้ยก็จะเป็นคุยกันเรื่องสัพเพเหระเนาะหรืออาจจะเป็นเรื่องในโรงเรียนนะครับเรื่อง ฉันไม่ค่อยเข้าใจวิชานี้เลยเธออธิบายให้ฉันได้ไหมแบบเนี้ยครับน้องก็จะได้ฝึกภาษาอังกฤษนะครับในข้อที่ 3 ก็คือ host จะให้คำแนะนำในการใช้ชีวิตเนาะมีอะไรบ้างที่ host เขาจะให้คำแนะนำอย่างเช่นว่า น้องๆไปถึงในวันแรกนะครับ น้องๆไม่รู้ว่าเอ๊ะจากบ้าน host เนี่ยเราจะเดินทางไปโรงเรียนยังไง host ก็จะแนะนำว่า พาเราเดินไปเลยพาออกจากประตูนี้นะแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะเราจะไปเจอที่ป้ายรถเมล์นะในป้ายรถเมล์ you ก็จะเห็นนะว่าเนี่ยตารางมา รถเมล์เนี่ยจะมาจอดที่ป้ายเนี้ยกี่โมงกี่โมง host ก็จะสอนหรือบางครั้งน้องๆไปถึงอาจจะแบบเตรียมเสื้อผ้าไปไม่พอเพียงอย่างเงี้ยน้องๆก็สามารถบอก host ได้นะครับว่า you พาฉันไปซื้อ เสื้อแจ็คเก็ตหน่อยพาไปซื้อรองเท้าหน่อยอะไรเงี้ยแล้ว host ก็จะแนะนำตรงนี้นะครับคือจุดเด่นที่พอน้องๆไปถึงแล้วเนี่ย host ก็จะให้คำแนะนำเหล่านี้นะครับในข้อที่ 4 ก็คือฝึกความมีระเบียบวินัยตรงนี้เนี่ยพี่โอคิดว่าความมีระเบียบวินัยเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเองโดยที่น้องๆอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะครับอย่างเช่นว่านะครับตัวอย่างเนาะในเรื่องของวินัยในเรื่องของการตรงต่อเวลานะครับน้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของการตื่นสายนะครับปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นอย่างเงี้ยแต่ในขณะที่เราอยู่ที่นิวซีแลนด์เนี่ยนะครับ host อาจจะมาเคาะประตูที่ห้องนะครับหรือ host อาจจะแบบ ให้นาฬิกาปลุกนะครับ ก่อนหน้านั้นน่ะน้องๆก็ต้องบอก host นะครับว่าฉันมีปัญหาเรื่องการตื่นนะเธอรบกวนมาปลุกฉันหน่อยหรือว่า เธอมีนาฬิกาปลุกสำรองไหมอะไรเงี้ยครับก็คือน้องๆจะได้ฝึกวินัยพอน้องๆได้เริ่ม เรียนรู้หรือว่ามีวินัยในเรื่องของเวลาแล้วเนี่ยครับมันก็จะแบบซึมซับเข้าไปในเป็น routine หรือว่าเป็นกิจวัตรประจำวันของเราเองได้เลยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็อาจจะเป็นในเรื่องของ น้องบางคนเนี่ยอยู่ที่บ้านเนาะไม่ค่อยได้ทำความสะอาด ห้องนอนของตัวเองที่หมายถึงที่เมืองไทยนะครับ อาจจะมีคุณพ่อหรือคุณแม่หรือพี่สาว น้องสาวมาช่วยทำความสะอาดห้องให้ แต่ไปอยู่ที่นู่นเนี่ยน้องๆจะต้องดูแลที่เป็นห้องนอนของตัวเองนะครับ host อาจจะ บาง host ก็อาจจะมี เข้ามาทำความสะอาดให้กับน้องๆได้อาจจะเป็นสัปดาห์ละครั้งอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้น้องๆก็ต้องคุยกับ host นะครับ ในข้อที่ 5 ก็คือได้ทำกิจกรรมร่วมกับสมาชิกภายในครอบครัว ตรงนี้นอกจากที่น้องๆ ไปหาประสบการณ์ในเรื่องของ ประสบการณ์ใหม่ๆแล้วเนี่ยน้องๆก็จะได้รู้ประสบการณ์ว่าคนนิวซีแลนด์เนี่ยช่วงวันเสาร์อาทิตย์เขาทำอะไรกันนอนะครับทำไมช่วงเย็นๆหลังเลิกเรียนเนี่ยเห็นคุณตาคุณยายคนเนี้ยจูงน้องหมาออกมาเดินเล่น หรือทำไมคนนิวซีแลนด์ นิยมไปจ็อกกิ้งช่วงเช้าช่วงเย็นเหลือเกิน ตรงเนี้ยน้องๆจะได้ ซึมซับแล้วน้องๆก็จะได้ ฝึกในการทำกิจกรรม อย่างเช่นว่าเย็นนี้นะครับ ลูกของ host น้องๆเดินทางกลับมาจากโรงเรียนแล้วลูกของ host เนี่ย เอ้ย you ไปเล่นบาสเกตบอลกับ I ไหมเนี่ยเป็นสนามบาสของหมู่บ้านเรานี้เองออกไปเล่นด้วยกันเนี่ยครับก็เป็น หนึ่งในตัวอย่างที่น้องๆจะได้ร่วมทำกิจกรรมกับ host family หรือในช่วงวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ย host family เนี่ยอาจจะไปปิกนิก กันที่ริมชายหาดใกล้ๆบ้านแถวนั้นอย่างเงี้ยน้องๆก็จะได้ไปร่วมปิกนิกกับ host family แบบเนี้ยนะครับข้อที่ 6 ก็คือน้องๆจะได้รับความรู้สึกอบอุ่นจากการดูแลของ host ตรงนี้ครับมันอาจจะไม่ได้100%เหมือนคุณพ่อคุณแม่ในเมืองไทยที่ดูแลเรานะครับ แต่ในการที่เราอยู่ไกลบ้าน โดยเฉพาะอยู่ในต่างประเทศเนี่ย ในความรู้สึกที่น้องๆได้อยู่ในสภาพแวดล้อม ที่มีคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็มีลูกๆ มีคุณน้องหมาน้องแมวอยู่ในบ้านเนี่ยน้องๆจะให้ความรู้สึกว่าน้องๆได้อยู่บ้าน แล้วก็น้องๆมีโอกาสที่จะไม่ได้homesick หรือว่าคิดถึงบ้านมากนะครับ นี่ก็จะเป็นจุดเด่นอีกอันหนึ่งนะครับ ในข้อสุดท้ายในข้อที่ 7 นะครับผมก็คือในเรื่องของ กฎระเบียบความเคร่งครัดของการอยู่ร่วมกับ host family หรือว่า homestay นะครับน้องๆจะได้รับความไว้วางใจจากคุณพ่อคุณแม่ นั่นหมายถึงว่า คุณพ่อคุณแม่อาจจะวางใจในระดับหนึ่งว่า host family เนี่ยจะเป็นหูเป็นตาแทนท่านนะครับ ตอนที่น้องอยู่ host family เนี่ยนี่ก็คือเป็นจุดเด่นตรงที่ว่าถ้าสมมติว่า น้องๆอาจจะแบบทำกิจกรรมกับที่โรงเรียนแล้วอาจจะไม่ได้กลับมาทานข้าวกับ host family แบบนี้นะครับน้องๆก็ต้องบอกหรือว่าแจ้ง host ก่อนว่าวันนี้ฉันไม่กลับมาทานข้าวนะ อยู่ทานกันได้เลยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ น้องๆกลับผิดเวลาเนี่ย host mom หรือว่า host dad นะครับที่นิวซีแลนด์เนี่ยเขาจะเริ่มกังวลแล้ว แล้วเขาก็จะแบบเริ่มโทรตามหรือว่า text message หาน้องๆว่าเฮ้ย you อยู่ไหนเนี่ยทุ่มกว่าแล้ว you ยังไม่ถึงบ้านเลยเป็นห่วงนะอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะสร้างความอุ่นใจ สร้างความสบายใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่เมืองไทยได้ในระดับหนึ่งนะครับ นี่ก็คือ 7 ข้อจุดเด่นของการพักอยู่กับโฮมสเตย์นะครับ แต่เหรียญมันมี 2 ด้านใช่ไหมครับน้องๆ ในการพักโฮมสเตย์เนี่ยมันก็อาจจะมีข้อด้อยของมันด้วยนะครับ เรามาดูกันดูนะว่าการพักแบบโฮมสเตย์เนี่ยมีข้อด้อยอะไรบ้าง เรามีข้อดีกัน 7 ข้อแล้วใช่ไหมครับ ข้อด้อยก็มี 7 ข้อเช่นเดียวกัน เรามาเริ่มข้อแรกกันเลยนะครับ ข้อแรกเนี่ยอาจจะเกิด culture shock นะครับคำว่า culture shock นี่ก็คือ culture นะครับ ก็หมายว่าวัฒนธรรมเนี่ย ในรูปแบบของวัฒนธรรมชาวตะวันตก หรือวัฒนธรรมไทยเนี่ยมันมีความแตกต่างกัน culture shock เนี่ยพี่โอจะยกตัวอย่างเรื่องของ ในทางตะวันตกนะครับ อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของเราเนี่ย เขาถือว่าไม่มีส่วนใดต่ำส่วนใดสูง อย่างบ้านเราเนี่ยเราจะถือว่าเท้าเนี่ยจะเป็นอวัยวะที่ต่ำไม่ควรจะแบบเอาเท้าขึ้นมา สูงกว่าในระดับของศีรษะอะไรเงี้ยหรือว่าเวลานั่งโซฟาก็ไม่ควรจะยกเท้าขึ้นมา บนโต๊ะรับแขกอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าทางสังคมตะวันตกแล้วเนี่ยเรื่องของอวัยวะทุกส่วนของเราเนี่ยเป็นเขาถือว่าไม่มีสิ่งต่ำสิ่งสูงเนาะ บางครั้งน้องๆอาจแบบอุ้ยตกใจว่าคุณพ่อ host กำลังเดินลงบันไดจากห้องนอนเรามาเดินลงมาข้างล่างคุณพ่อ host กำลังแบบ เอาเท้าก่ายไอ้ตรงอะไรเดี๋ยวโซฟาเห็นเท้าสองข้างของคุณพ่อ host รู้สึกตกใจอะไรเงี้ยอันนี้น้องๆไม่ต้องตกใจนะครับว่าอันนี้คือเป็นวัฒนธรรมของทางชาวตะวันตกเขาเนาะอันนี้ก็คือหนึ่งตัวอย่างของคำว่า culture shock กันนะครับ ข้อต่อมาก็คือในเรื่องของการสื่อสารภาษาอังกฤษตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาในช่วงแรกสำหรับน้องๆนะครับ บางครั้งเนี่ยน้องๆอาจจะไม่ด้วยนิสัยคนไทยเราเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็มีความเกรงใจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางครั้งน้องๆอาจจะไม่ได้ชอบ น้องๆบางคนอาจจะไม่ชอบทานผักอย่างเงี้ยน้องๆก็ไม่กล้าที่จะบอก host ว่าyou ฉันไม่ค่อยชอบทานสลัดนะหรือไม่ได้ชอบ ทานผักบางชนิดในสลัดเนี่ยน้องๆก็ต้องบอกเขานะครับว่าฉันไม่ชอบผักชนิดเนี่ยเปลี่ยนจากผักชนิดเป็นผักชนิดอื่นได้ไหม หรือบางคนเนี่ยอาจจะแพ้อาหารทะเลอย่างเงี้ยครับบังเอิญในมื้อเย็นมื้อนั้นเนี่ยมีกุ้ง มีกุ้งซึ่งเป็นอาหารทะเลที่น้องแพ้เนี่ยขึ้นมาในโต๊ะอาหารแล้วน้องก็ฝืนกินอย่างเงี้ยแบบนี้ไม่ได้นะครับอันตรายเนาะเพราะฉะนั้นน้องๆก็ต้อง บอกกล้าที่จะพูดเลยนะครับถ้าเกิดว่าน้องแพ้กุ้งแล้วน้องมีผื่นคันขึ้นเต็มตัวเนี่ยแล้วน้องไม่บอกเขาเนี่ยผลเสียจะเกิดขึ้นกับตัวน้องเองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆก็ต้องกล้าที่จะพูดกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นนะครับตรงนี้ก็จะฝึกในเรื่องของการกล้าแสดงออก ของน้องๆไปในตัวด้วยนะครับในข้อที่3ก็คือ host อาจจะไม่ใช่คนนิวซีแลนด์หรือไม่ได้ถือสัญชาติหรือว่าหน้าตาเขาไม่ได้เป็นฝรั่ง หัวทองแบบเนี้ยนะครับพี่โออยากจะ แชร์ให้น้องๆนะครับว่าประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยไม่ได้มีคนผิวขาวหรือหัวทองอย่างเดียวนะครับมีความหลากหลายในเรื่องของเชื้อชาตินะครับอย่างเช่นว่านิวซีแลนด์เขาเป็นเกาะใช่ไหมครับประเทศเพื่อนบ้านเขาเนี่ยก็จะเป็นพวกหมู่เกาะฟิจีหรือว่าซามัวซึ่งเป็นชาวเกาะนะครับซึ่งคนนิวซีแลนด์เนี่ยเขาจะ เปิดโอกาสให้ ประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าชาวเกาะเหล่านี้เข้ามาอยู่ในประเทศเขาหรือแม้กระทั่งคนเอเชียผิวเหลืองอย่างเราเนี่ยก็ตามทีนะครับเขาอาจจะเกิดและเติบโตในนิวซีแลนด์นะบางครั้งเนี่ย host family ของน้องๆที่น้องๆไปพักกับเขาเนี่ยเขาอาจจะเป็นเอเชียเลยทั้งคู่หรือเขาจะมีรูปร่างลักษณะ เหมือนเป็นคนชาวเกาะคือมีผิวสีตัวใหญ่ๆผิวดำๆอย่างเงี้ยตรงนี้พี่โอไม่อยากจะให้น้องๆอ่ะตัดสินจากการที่ เราเห็นรูปลักษณ์ภายนอกเนาะอยากให้น้องๆเปิดใจก่อนบางทีแล้วนะครับกลุ่มที่เป็นคนเอเชียหรือไม่ใช่ฝรั่งบนทองหรือว่าเป็นคน islander หรือเป็นชาวเกาะเนี่ยเขาอาจจะใจดีกว่าฝรั่งผิวทองก็ได้นะครับอยากให้เปิดใจเนาะแล้วก็อีกเรื่องนึงคือในเรื่องของความเชื่อหรือว่าศาสนาตรงนี้เป็นค่อนข้างจะเป็นเรื่อง ละเอียดอ่อนนะครับเชื้อชาติศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องที่หรือว่าการเมืองเนี่ยไม่ควรจะนำ มาเป็นตัววัดหรือเป็นตัวชี้ชัดนะครับ ว่าศาสนานั้นไม่ดีหรือว่าคนสีผิวหรือคนเชื้อชาติเนี่ยไม่ดียังไงนะครับตรงนี้อยากให้น้องๆเปิดใจเนาะ ในข้อที่4นะครับก็คือใช้เวลาเดินทางไปกลับจากบ้าน host family กับโรงเรียนเนี่ยอาจจะนานไปหน่อยตรงนี้นะครับพี่โออยากจะให้น้องๆเนี่ยเข้าใจนิดนึงว่า สมมติว่าโรงเรียนของน้องเนี่ยอยู่ในตัวเมืองหรือว่าตัว city center เนาะแต่ว่าบ้านพักของน้องเนี่ยอยู่ไปนอกเมืองต้องใช้เวลาในการนั่งรถประจำทางเนี่ยอยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ40 นาทีแบบเนี้ยน้องๆก็ต้องเข้าใจว่าเราเดินแบบกลับบ้านได้อะมันจะเป็นส่วนน้อยนะครับส่วนใหญ่แล้วน้องๆต้องใช้บริการของขนส่งสาธารณะอยู่แล้วนะครับในการเดินทางตรงนี้น้องๆต้องเผื่อเวลาด้วยเนาะบางคนอาจจะคิดว่าตรงนี้คือข้อเสียในการพักแบบโฮมสเตย์นะครับแต่จริงๆแล้วว่าถ้าเกิดนั่งชิลๆเพลินๆไปเนี่ยตรงนี้มันก็อาจจะแบบ ลบ ข้อด้อยของตรงนี้ไปได้เนาะ ข้อถัดมานะครับก็คือในเรื่องของอาหารการกินนะครับพี่โอได้มีเกริ่นบ้างไปแล้วนะครับอาหารการกินเนี่ยอาจจะไม่ถูกปากของน้อง100%เพราะว่ามันเป็นเราอาจจะชินพวกกะเพราไก่ไข่ดาวชินกับอาหารไทยๆของเราเนาะแต่ว่าพอเราไปอยู่ที่นู่นเนี่ยเราต้องทานอาหารตะวันตกกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาหารบางครั้งอาจจะไม่ถูกปากเนาะก็อย่างที่พี่โอได้แนะนำไปนะครับว่าอาหารไม่ถูกปากเนี่ยน้องก็ควรจะบอกกับ host family ตรงๆเลยว่าเป็นไปได้ไหมที่มื้อเย็นมื้อเนี่ยฉันขอเป็นอย่างเช่นเป็นสปาเกตตี้ meatball ฉันขอเป็นพาสต้าบ้างได้ไหมเนี่ยคุยตรงๆกับ host ได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับข้อสุดท้ายนะครับก็คือในเรื่องของ บางทีเนี่ยอย่างที่พี่โอบอกไปว่ากฎระเบียบการอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับก็ต้องมีกฎระเบียบเนี่ยเพื่อให้สังคมอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเนาะเช่นเดียวกันครับกฎระเบียบของ host family หรือว่าการอยู่แบบ homestay เนี่ยก็คือจะต้องมีกฎระเบียบค่อนข้างที่จะเป็นมาตรฐานเลยเนาะอย่างเช่นกฎระเบียบของการ ใช้ห้องน้ำเนี่ยครับว่าเราคนไทยเองเนี่ยจะติดอาบน้ำก่อนนอนแล้วก็ตอนเช้าใช่ไหมครับแต่คนนิวซีแลนด์เนี่ยเขาจะอาบน้ำแค่วันละครั้ง you เลือกเอาว่า you จะอาบตอนเช้าตื่น นอนมาแล้วอาบน้ำหรือจะอาบก่อนนอนได้เพียงแค่1ครั้งต่อ1วันนะครับแล้วก็ กฎระเบียบในเรื่องของการกลับบ้านโดยเฉพาะน้องๆที่อายุต่ำกว่า18 ปีนะครับ น้องๆไม่สามารถกลับบ้านได้เกิน1ทุ่มในกฎของการพักแบบโฮมสเตย์เนี่ยคือเวลาเคอร์ฟิวแล้วนะครับน้องๆต้องกลับบ้านก่อนเวลานี้ถ้าเกิดกลับหลังเวลานี้มันจะเป็นลักษณะของการผิดกฎการอยู่โฮมสเตย์หรือว่าผิดกฎหมายเลยก็มีความเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบถูกตีกรอบตรงนี้มากแต่ตรงเนี้ย มันคือสวัสดิภาพความปลอดภัยของน้องเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยน้องๆก็ต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับนี่ก็คืออาจจะเป็นข้อด้อยทั้ง7ข้อนะครับว่าน้องพอจะทราบแล้วว่าข้อด้อยมีอะไรและว่าข้อดีมีอะไรนะครับเนาะ ต่อไปนะครับเราก็จะมาคุยในที่พักประเภทที่2ก็คือแบบหอพักก็คือแบบ boarding หรือว่า student hostel นั่นเองนะครับจุดเด่นในการพักแบบหอพักเนี่ย จริงๆแล้วพี่โอ ชื่นชอบในการพักหอพัก อยู่แล้วนะครับแล้วก็จากประสบการณ์ของน้องๆที่ไปเรียนที่นิวซีแลนด์ไม่เฉพาะนิวซีแลนด์หรือว่าในประเทศอื่นนะครับน้องๆส่วนใหญ่นิยมชมชอบแล้วก็ ชอบที่จะอยู่แบบเป็น boarding มากกว่านะครับเรามาดูกันเนาะว่า จุดเด่นของการพักแบบ boarding เนี่ยเป็นยังไงนะครับข้อแรกเลยนะครับ ก็จะมีการเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆในการอยู่หอพักหรือว่าอยู่ boarding เนี่ยนะครับน้องๆจะมีเพื่อนต่างชาตินะครับอยู่ใน ห้องพัก คือห้องพักหนึ่งเนี่ยน้องๆจะไม่ได้มีห้องพักเดียวนะครับน้องจะต้องแชร์ห้องพักอย่างน้อยนะครับ ก็คืออาจจะมีแชร์กับเพื่อนอีกคนหนึ่งก็คืออาจจะมี2เตียงนอนนะครับ อาจจะเป็นเพื่อนที่อยู่ในเยียเดียวกัน หรือว่าชั้นเดียวกัน แต่ว่าทางหอพักของโรงเรียนนะครับ เขาจะไม่จัดให้ชาติเดียวกัน อยู่ในห้องเดียวกันน้องๆเป็นคนไทยน้องๆอาจจะ มีได้แชร์ห้องกับเพื่อนคนญี่ปุ่น ซึ่งน้องๆก็จะได้รับวัฒนธรรมใหม่ๆของคนญี่ปุ่นกับเพื่อนคนนี้นะครับ ในข้อที่ 2 ก็คือน้องๆจะได้มีในการฝึกภาษาอังกฤษเช่นเดียวกันกับการอยู่ host family แต่การอยู่ host family น้องๆจะฝึกภาษาอังกฤษกับสมาชิกภายในครอบครัว แต่คราวนี้ ได้ฝึกภาษาอังกฤษกับเพื่อนในโรงเรียนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน หรือจะเป็นเพื่อน เพื่อนรุ่นน้องหรือเพื่อนรุ่นพี่ ซึ่งตรงนี้เหมือนกับว่าเราเป็นวัยรุ่นนะเนาะเราก็อยากจะคุยเป็นภาษาวัยรุ่นเหมือนกัน แบบนี้มันก็จะได้ฝึกภาษาอังกฤษไปด้วยกันนะครับ ในข้อที่3นะครับก็คือน้องๆจะได้เรียนรู้ในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น เช่นที่พี่โอบอกไปตามข้อ2นะครับน้องอาจจะมีเพื่อนที่อยู่ในห้องเดียวกันนะใน บางหอพักเนี่ยอาจจะแบบเป็น ใน1 unit หรือว่าใน1ห้องเนี่ยอาจจะมี 3-4 เตียงนอนนะซึ่งตรงนี้น้องๆก็จะได้ฝึก ว่าการอยู่ร่วมกับเพื่อนคนอื่นเป็นยังไง การ respect หรือการ แสดงความเห็นอกเห็นใจกับเพื่อนคนอื่นอย่างเช่นว่าสมมติว่าเราต้องอ่านหนังสือตอนดึกๆอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีสอบอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องบอกเพื่อนว่าเฮ้ยยูพรุ่งนี้ฉันมีสอบคืนนี้ฉันอาจจะขอเปิดไฟบนหัวเตียงฉันนิดนึงนะต้อง sorry นะต้องขอโทษเนี่ยน้องจะได้ฝึกการอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะครับ แล้วก็ในข้อที่4นะครับก็คือว่า ให้ความสบายใจในเรื่องของความปลอดภัยเนาะโดยเฉพาะของคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่เมืองไทยนะครับ เพราะว่าในการพักแบบหอพักเนี่ยจะมีการดูแลตลอด 24 ชั่วโมงจากเจ้าหน้าที่ดูแลหอพักที่เรียกว่าเป็น House Master นะครับตรงเนี้ยก็คือ ค่ำกลางคืนเนี่ย4 ทุ่มเนี่ยทุกคนก็ต้องนอนละอันนี้สร้างความสบายใจความรู้สึกปลอดภัยให้กับคุณพ่อคุณแม่และก็ตัวของน้องเองด้วยนะครับต่อมาข้อที่5นะครับก็คือปลอดภัยไม่ต้องเดินทางไกล นะครับแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าเดินทาง ก็คือว่าหอพักจะอยู่ในบริเวณโรงเรียนใช่ไหมครับน้องๆก็จะให้ความรู้สึกปลอดภัยอย่างเช่นว่าอย่างเช่นในการอยู่โฮมสเตย์เนี่ยน้องๆต้องแบบนั่งรถประจำทางเนี่ยในระหว่างทางน้องๆอาจจะเจอแบบ homeless อาจจะเจอคนแบบนิสัยแปลกๆจะเข้ามาทำร้ายเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะเกิดขึ้นบ้างนะครับตอนที่เรานั่งรถ ประจำทางกลับ ไปที่โฮมสเตย์แต่ว่าในการอยู่หอพักเนี่ยน้องๆไม่ต้องออกไปไหนแล้วนะครับเลิกเรียนเสร็จแล้วก็เข้าหอพักเลยไอ้ตรงเนี้ยเราก็รู้สึกปลอดภัยแล้วเราก็ไม่ต้องเสียค่ารถประจำทางด้วยนะครับ ข้อที่6นะครับก็คือจุดเด่นในการพักหอพักเนาะก็คือ ภายในหอพักเนี่ยก็จะมี ห้องกิจกรรมสันทนาการต่างๆให้น้องๆไม่รู้สึกเบื่อเช่นมีโต๊ะมีปิงปองมีการเล่นสนุกเกอร์ มีห้องอินเทอร์เน็ตหรือห้องคอมพิวเตอร์เนี่ยให้น้องๆได้ใช้คอมพิวเตอร์ฟรีนะครับแล้วก็สมมติว่าน้องๆเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาเนาะก็สามารถ ใช้สนามกีฬาของโรงเรียนได้นะครับไม่ว่าจะเป็น indoor หรือว่า outdoor ใช้ฟิตเนสหลังเลิกเรียนแล้วก็กลับหอพักแบบนี้นะครับนี่คือข้อดีในการพักหอพักแบบที่เราจะมีกิจกรรมหลังเลิกเรียนนะครับ ทำให้เราทำเนาะ ข้อสุดท้ายนะครับแน่นอนครับว่าการอยู่หอพักเนี่ยคือการอยู่ร่วมกันในสังคมเนาะ มันก็ต้องมีกฎระเบียบต่างๆภายในหอพักเนี่ยซึ่งตรงนี้จะสร้างความมีวินัยให้กับน้องๆเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการตื่นนอนการวันนี้เป็นเวรที่เราจะต้องซักผ้าหรือแม้กระทั่งพอเราตื่นนอนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องพับผ้าห่มอะไรเงี้ยนะครับก็คือเป็นการฝึกวินัยในตนเองไปในตัวนะครับ อันนี้คือเป็น 7 ข้อจุดเด่นของในการพักแบบหอพักเนาะแล้วก็ในการพักหอพักกันนะครับต้องมีข้อด้อยเช่นเดียวกันนะครับ ข้อด้อยของพี่โอก็จะทำมา 7 ข้อเหมือนกันนะครับ ข้อแรกก็คือ อันนี้อาจจะเป็นในเรื่องของเจ้าของเงินเนาะก็คือคุณพ่อคุณแม่นะครับในเรื่องค่าใช้จ่ายในการพักหอพักเนี่ยอาจจะมีอัตราที่สูงกว่าพักแบบโฮมสเตย์แต่ไม่ได้มากนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วโดยส่วนใหญ่นะครับการพักแบบหอพักเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายเยอะกว่าพักแบบโฮมสเตย์เนาะแล้วข้อที่2นะครับ ในช่วงปิดเทอมนะครับคือในช่วงปลายปีเนาะ ภายในเดือนธันวานะครับถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยไม่ได้กลับเมืองไทยเนาะเพราะเป็นช่วงปิดเทอมใหญ่ใช่ไหมครับแต่ทางฝั่งนิวซีแลนด์ถ้าเกิดน้องๆไม่ได้กลับเมืองไทยน้องๆจะต้องอยู่ที่นิวซีแลนด์ต่อน้องๆจำเป็นที่จะต้องย้ายออกจากหอพักชั่วคราวแล้วก็ไปอยู่กับโฮมสเตย์ นะครับซึ่งตรงนี้น้องๆก็ต้องปรับตัวนิดนึงนะว่าเราเคยอยู่แบบหอพักมาแล้วใช้ชีวิตแบบเด็กหอมาและอยู่ดีๆเนี่ยเราจะต้องไปใช้ชีวิตอยู่กับในแบบโฮมสเตย์ซึ่งน้องๆอาจจะไม่มีประสบการณ์เลยประมาณ4 สัปดาห์อะไรเงี้ยหรือว่าประมาณ5 สัปดาห์ในช่วงปิดเทอมใหญ่ตรงนี้ครับ น้องๆจะต้องอาศัยการปรับตัวนิดนึงเนาะ จากการอยู่หอพักแล้วก็ไปอยู่กับโฮมสเตย์นะครับแต่ว่าพอใกล้จะเปิดเทอมน้องก็กลับมาใช้ชีวิตปกติได้เหมือนเดิมในหอพักนะครับในข้อที่3นะครับน้องๆอาจจะเกิด culture shock culture shock นี่เกิดได้เช่นเดียวกันกับน้องๆที่พักแบบโฮมสเตย์เนาะ culture shock อันนี้อาจจะเป็น culture shock กับเพื่อนร่วมห้อง อย่างเช่นเป็นเพื่อนร่วมห้องชาวอะไรเดียเป็นชาวเยอรมัน เนี่ยครับไปเล่นกีฬามันเหนื่อยเลยเข้าห้องปุ๊บ ไม่อาบน้ำละนอนหลับเลยเนี่ยเราก็อาจจะเกิด culture shock ตรงนี้ก็เป็นได้นะครับนี่คือการ culture shock แบบเด็กหอเนาะ และต่อมาข้อที่4นะครับในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะติดขัดในเรื่องของภาษาก็คล้ายๆกับในการอยู่กับโฮมสเตย์เนาะครั้งแรกน้องๆอาจจะไม่ค่อยได้อาจจะไม่กล้าที่จะพูดภาษาอังกฤษหรือไม่กล้าที่จะแบบปฏิสัมพันธ์กับ เพื่อน ในห้องเดียวกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นน้องๆอาจจะคาเขินนิดนึงอะไรเงี้ยแต่พี่โอเชื่อนะครับว่า น้องๆจะมีความรู้สึกสบายใจมากกว่ากับการอยู่โฮมสเตย์เนาะเพราะว่า เพื่อนที่อยู่ในห้องของเราเนี่ยอาจจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกันคุยภาษาเดียวกันคุยกันในเรื่องเกมอะไรเงี้ยนะครับหรือชอบเล่นกีฬาเหมือนกันอันเนี้ยน้องๆอาจจะปรับตัวได้ดีกว่า ในการอยู่แบบโฮมสเตย์นะครับ ในข้อที่5นะครับความไม่เป็นส่วนตัวในห้องพักเนาะเนื่องจากว่าการพักแบบหอพักเนี่ยครับน้องๆจะไม่ได้มีห้องนอนส่วนตัวใช่ไหมครับน้องๆจะต้องพักร่วมกับคนอื่นใช่ไหมน้องๆจะไม่รู้สึก comfortable กับตัวเองเช่น น้องๆบางคนเนี่ยชอบที่จะใส่ชุดนอนเต็มยศในการนอนหรือบางคนนะชอบใส่แต่กางเกงในหรือว่ากางเกงบ็อกเซอร์อย่างเงี้ยกับน้องๆก็อาจจะแบบ ไม่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงเท่าที่ควรนะมันก็จะให้ความรู้สึกแต่เชื่อเลยครับว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งน้องก็ชินนะครับ ข้อต่อมาคือข้อที่6เนาะอาจจะเกิดปัญหาความไม่เข้าใจกันกับเพื่อนร่วมห้องหรือว่ารูมเมทนะครับเราเป็นวัยรุ่นเนาะโดยเฉพาะน้องๆที่กำลังจะเข้าสู่วัยรุ่นและกำลังอยู่วัยรุ่นเนี่ย เราบางครั้งเนี่ยความคิดเห็นในความฮอร์โมนของเราเนี่ยก็อาจจะมีบ้างที่จะมีการกระทบกระทั่งกันนะครับตรงนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้เนาะตรงนี้ อยากจะให้มองดูว่ามันเป็นเรื่องปกติของวัยเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหากับเพื่อนร่วมห้องหรือว่ารูมเมทนะครับเราควรจะเคลียร์กันเนาะ แมนแมนแฟร์แฟร์แฟงแฟงกันไปเลยนะครับตรงนี้มันอาจจะเกิดขึ้นบ้างในบางครั้งเนาะแต่ให้น้องๆทุกคนพี่โอเชื่อว่าเรา เราไปอยู่ที่นู่นแล้วเนี่ยเราสามารถควบคุมสภาวะอารมณ์ของเราได้เนาะ ในข้อสุดท้ายนะครับ ข้อจำกัดในการใช้อุปกรณ์สื่อสารนะครับหรืออาจจะใช้อุปกรณ์สื่อสารโดยเฉพาะมือถือ iPad อย่างเงี้ยนะครับการพักแบบหอพักนะครับเขาจะมีเหมือนเปิดสวิตช์ไฟเลยเป็นมีเวลาเปิดเวลาปิดเพราะฉะนั้นเขาจะมีเวลาเคอร์ฟิวคือประมาณ4 ทุ่มเนี่ย ทุกอย่างจะ shutdown อยู่จะต้องนอนได้แล้ว เพื่ออยู่ที่จะได้พร้อมตื่นขึ้นมา fresh ไปเรียนในวันพรุ่งนี้เช้าแบบนี้ครับนะครั้งแรกที่น้องๆไปน้องๆอาจจะรู้สึกอึดอัดนิดนึงกับกฎเกณฑ์เหล่านี้หรือว่าระเบียบเหล่านี้เนาะแต่ว่า ก็ยังใช้พี่โอขอใช้คำเดิมนะครับว่าอยู่ไปมันก็จะชินขึ้นเองนะครับนี่ก็คือ 7 ข้อด้อยนะครับสำหรับการพักแบบหอพักเนาะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลสำหรับวันนี้นะครับที่พี่โอมาแชร์ในเรื่องของจะพักแบบโฮมสเตย์หรือว่าพักแบบหอพักดีแบบไหนดีกว่ากันน้องๆก็ สามารถนำไปตัดสินใจแล้วก็คิดดูนะครับว่าตัวเองเนี่ยเหมาะจะพักแบบไหนนะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe กด like กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลในครั้งต่อไปเกี่ยวกับการเรียนต่อต่างประเทศไม่ใช่เฉพาะนิวซีแลนด์อย่างเดียวนะครับมีประเทศออสเตรเลียอังกฤษแคนาดาหรืออเมริกาเนี่ยหรือว่าสิงคโปร์นะครับพี่โอก็สามารถให้คำแนะนำได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ